กลับมากันต่อนะคะ คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับ SS Coffee Plus นะคะ นางเอกของเขาเนี่ยก็คือ soy protein นะคะทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ความหวานไม่ใช้น้ำตาลนะคะ ใช้สารสกัดจากหญ้าหวานค่ะ วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
ก็ดูแลสุขภาพด้วย SS Coffee Plus กาแฟสำหรับคุณผู้หญิงนะครับก็ใครอยากจะหุ่นดีแล้วก็ผิวดีนะครับแนะนำ SS Coffee Plus เลยวันนี้1กล่อง15ซองราคากล่องละ350 บาทแต่วันนี้นะครับโปรโมชั่นจัดไปเลยนะครับซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ครับ 0957184624 ครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
นี่เมื่อกี้เถียงกับอีโอมคุณผู้ชม
อะไรอ่ะ
ดิฉันบอกว่ามันไม่ใช่ไอศครีมอีโอมบอกเป็นไอศครีมแล้วโอมเนี่ยกินทุกวันดิฉันบอกโอมมันไม่ใช่ไอศครีมมองยังไงก็ไม่ใช่ไอศครีมเดี๋ยวดิฉันจะโชว์รูปให้ประมาณ1วินะคะให้คุณผู้ชมได้ตัดสินนะคะว่ามันคือไอศครีมหรือว่ามันเป็นอะไรที่โอมบอกว่ากินแล้วอร่อยมาก
เกิน1วิ
แล้วก็อมในปากแต่ไม่ละลายในมือแตกในปากแต่ไม่ละลายในมือนะคะ
เกิน 1วิ
หนึ่ง
YouTube บล็อกนะจ๊ะ
เรื่องของมึง
บอกช่องสิไม่ใช่เรื่องของโอม
ก็กูไม่โชว์แล้วนี่ไง
อ่ะมาดูนี่ดีกว่าคุณผู้ชมนะครับไฮโซนามสกุลดังเคลียร์ครับ
นี่โชว์เนี่ยโชว์
ทุกปมนะฮะข้อสงสัยหลังถูกขุดโยงมือที่3คุณเจเจตรินนะคุณแม่นะฮะข่าวลือสนั่นของดารายุค 90 ครับเมียจับได้ว่าสุกิ๊กรุ่นลูกครับแอบย่องเงียบเซ็นใบหย่าจนคนโยงไปจนที่คุณเจเจตรินและคุณปิ่นเก็จมณีครับแม้ข่าวลือนี้จะผ่านมาหลายวันแล้วแล้วก็มีเบาะแสใหม่ๆเมาส์สนั่นออกมาทุกวันแต่คุณเจและคุณปิ่นก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
แต่นะครับก็มีคนเข้าไปเห็นนะฮะไปสืบไปขุดไปดูว่าจะเป็นไฮโซสาวนามสกุลดังหรือเปล่าคือไฮโซไมค์เพรียวปรียาครับหลังโลกโซเชียลเนี่ยมีการขุดภาพแล้วก็คลิปของไฮโซไมค์กับนักร้องชื่อดังอย่างเจเจตรินที่กำลังเป็นข่าวลืออยู่ในขณะนี้เล่นเซิร์ฟด้วยกัน
ค่ะ
พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าอ่ะเธอเนี่ยเป็นมือที่3แฟนใหม่ของเจเจตรินหรือเปล่า ตั้งข้อสงสัยแบบนี้เพราะล่าสุดเองไฮโซไมค์เองครับพอมีประเด็นแบบนี้ก็ไม่ปล่อยให้เข้าใจผิดอยู่นานคุณแม่ต้องออกมาพูดออกมาเคลียร์ให้ชัดเจนนะฮะกับเรื่องผูกโยงเป็นมือที่3ของคุณเจเจตรินว่า
ค่ะ เออ
เข้าใจผิดกันไปใหญ่ หวังว่าไม่คาใจกันแล้วนะคะทุกคนมายรู้จักกับพี่เจจากกลุ่มเพื่อนเลยเชิญมาร้องเพลงในงานวันเกิดไม่ได้เป็นอะไรนอกจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งซึ่งนะครับมายเนี่ยมีสามีและมีลูกที่น่ารักอยู่แล้วก่อนแชร์และคอมเมนต์ข่าวอะไรที่มันผิดๆเนี่ย
เออ ใช
อยากให้ทุกคนนะนึกถึงความรู้สึกครอบครัวแล้วก็ลูกๆของมายด้วยค่ะ
่ ใช่ค่ะนะคะ
เนี่ยนะครับเขามีลูกเอาง่ายๆเขามีลูกมีผัวแล้วหยุดโยง
นะคะมันมั่วไปหมดแล้วว่าตอนนี้ ใช่ค่ะนะคะ
เพราะโยงตั้งแต่ครูหน่อง
ในฐานะที่โอ
อะไร
อยู่ในเหตุการณ์
เหตุการณ์อะไร
เด็กคนนั้นใช่คนนี้หรือเปล่า
ไม่ก็ได้ บ้าเหรอ หาเรื่องหาราว เดี๋ยวคนก็มาถามโอมรู้จริงเหรอรู้จริงมันไม่ได้รู้แม่เขาเซล แล้วก็ไปอ่าน
มึงดูหน้ากูแล้วมึงดูคำพูดของอีนี่
ทำไม
มึงคิดว่าใครพูดจริง
ลงจะไปรู้
มึงพูดเลยเอามึงพูดเลยแล้วซูมมาที่หน้ากูอีรันไออีโอพูดแล้วซูมมาที่หน้ากู
พูดว่าอะไร
เมื่อกี้ที่มึงจะแก้ตัวของมึงอ่ะมึงพูดไปเลย
อย่าใช้คำว่าแก้ตัวเราใช้คำว่าเรารู้เรื่องราวทั้งหมดมาจากชาวเน็ตและเราก็อ่านจากตามเพจต่างๆซึ่งที่แม่บอกว่าโอมรู้โอมนั่นนี่แต่งเรื่องอุปโลกขึ้นมาแล้วให้แม่โอมโดนทัวร์ลง เรื่องจริงใช่ไหมพูดว่าเรื่องจริง
ตอแหล
<laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเรื่องนี้ใครจะไปรู้แม่ นี่อยู่ตรงนี้จะไปอยู่ตรงอื่นได้ไง
โอม
อะไร
มึงก็พูดไป
<laughs> ทำไม
มือถือในมือแม่เดี๋ยวแม่จะโพสต์ละ
พูดว่า
มึงเป็นคนเดียวที่รู้เรื่อง
อย่าพูด อย่าหาเรื่อง
แล้ว กูจะแท็กมาหามึง
อย่าหาเรื่องอย่างนี้เพราะว่าเรื่อง
กูจะบล็อกอีนี่ทำไงดี
อะไร
เนี่ย
ก็นะ
ตรงไหน
ก็นี่ไง
กดตรงไหนลูก
เดี๋ยววะ แป๊บหนึ่งดิ
เลิกติดตามก็ได้
เลิกติดตามแค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็หายไปจาก Facebook แม่นะฮะ
ค่ะ
อ่ะมาดูนี่ดีกว่าคุณเจคุณปิ่นนะครับพร้อมใจโพสต์คลิปเดียวกันลูกชายยิ้มแล้วนะฮะก็ล่าสุดเองเมื่อวานเลยนะครับทั้งคู่ก็ต่างพร้อมใจโพสต์คลิปลงสตอรี่เป็นคลิปเดียวกันครับโดยมีการ repost คลิปของเจ้าขุนนะฮะลูกชายคนกลางกำลังซ้อมเต้นกับเพลงใหม่ที่ใกล้จะออกพร้อมปล่อยคลิปมา spoil กับแฟนๆด้วยนี่เป็นเพลงนี้เลยแต่ไม่รู้ว่าเพลงอะไรยังไม่ได้ฟังนะฮะด้านของแม่ปิ่นก็มีการโพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมเขียนข้อความว่าลูกผมด้านเจนะครับเจตรินเองก็ได้มีการโพสต์คลิปเดียวกันระบุว่า spoil หน่อยนะจ๊ะพร้อมอีโมจิหัวเราะด้วยนะครับเรียกว่าช่วยกันโปรโมทลูกชายสุด love กันสุดตัวกันเลยทีเดียวจ้า
แล้วเมื่อไหร่จะออกมาพูดครับพี่
พูดเพลงใหม่ของลูกชายใช่ไหม
เรื่องพี่อะค่ะ คอนเสิร์ตพี่ก็ไม่พูด
อืม
หนูว่าเขารอเรื่องนี้มากกว่านะพี่เจนะ
อืม
ออกมาพูดเถอะพี่มันจะได้
เขาจะ เขาบอกว่าจะพูดทำไมในเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องของฉันงี้เข้ามาล่ะ
เคลียร์จบๆไปเนาะ
อาสมมติ
ในฐานะที่มึง
อะไร
นี่ชอบเขี่ยให้กูด่ามึงทุกวันเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกด่าไปเถอะ
โอ้ย
เขี่ยให้ด่าได้แต่อย่าเขี่ยให้
ไม่มีใครเขาสนใจเรื่องลูกพี่หรอกค่ะ
ไม่ อย่ามาเขี่ยให้ทัวร์ลง
เขาสนใจเรื่องพี่ค่ะวินาทีนี้เขาสนใจเรื่องพี่ค่ะ
อืม
พี่เจต้องพูดแล้วค่ะ จริงไม่จริงอะไรยังไงพี่เจก็ต้องรีบพูด
อืม
นะคะ ไม่ได้สนใจน้องเจ้าขงเจ้าขุนเจ้านายเจ้าอะไรหรอกค่ะ
อืม
สนใจเรื่องพี่เจนี่แหละค่ะ
ครับ
จริงไม่จริงพี่เจต้องรีบพูดแล้วค่ะ
อืม
นะคะ
ต้องพูดออกมาใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
จริงไม่จริงก็ต้องพูดมาเลยไม่จริงก็คือบอกว่าไม่จริง
ถูกต้อง ไม่จริงก็บอกว่าไม่จริงหรือว่ายังไงอธิบายมาเพราะว่า
เออ
FC พี่เจหนูก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น FC พี่เจ
ครับ
ซื้อเทปอัลบั้มแรกที่ยอมเสียเงินก็ของพี่เจ
อ่ะ อ้าว
เนี่ยแต่งเหมือนมึงเนี่ยวูดอย่างเงี้ย
แต่พอจะไปซื้อ
มึงแต่งไม่เหมาะหรอก กูยังโกรธคำนี้ ยังแค้นอยู่ในใจอยู่เลย
แกนแม่ตัวเอง จะแต่งมาให้แต่งไง
ไม่ให้แต่งกูขายเต็มเลยอ่ะไม่ยอมให้กูแต่ง
จะแต่งตามเทรนด์นะ เออ เออ
โกรธมาก วันนั้นเข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่เราคุยเรื่องนี้กันนั่นแหละ
อะไรอ่ะ อ่า
ข่าวทำไมไม่เข้าข่าวสักทีนึงคุยแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ถ้าไม่ชอบดูก็เปลี่ยนนะคะไปดูที่อื่นนะคะ
เขาก็ดูข่าว
ไม่ดูข่าว
ชอบมาคุยอะไรกันก็ไม่รู้อีพิธีกรสองตัวเนี่ยเอาไปใช่
ไปดูช่องอื่นได้เลยพี่เต๋าไม่โกรธนะคะเพราะว่า FC พี่เต๋ากับ FC โอมชอบให้กูคุยเรื่องเหี้ยๆ
เรื่องข่าวไม่เอาไปคุยกัน
เรื่องข่าวมันหาเปิดได้ที่ไหนได้หมดค่ะ
เออ
แต่เรื่อง Exclusive เรื่องอะไรพวกนี้มันไม่มีค่ะนะคะ
อืม
บางทีเนี่ยกูเจอทั้งฝุ่นเจอทั้งควันเจอทั้งอะไรแล้วให้กูได้คุยเรื่องตลกบ้างเถอะ
เขาเกี่ยวอะไรกันวะนะฝุ่นควันเกี่ยวอะไร
กูเครียดคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนน้ำตาไหลขี้ตาเต็มขนาดกินยาแก้แพ้
เศร้าไหม ซึ้งอะไรอ่ะ
น้ำมูกไหล PM 2.5 เอยอะไรเอย
อืม
ออกมาข้างนอกก็ไม่ดีขึ้น
อืม
นะคะ ขับรถไปต่างจังหวัดออกไปประมาณ3ชั่วโมงดีขึ้น
อืม
แต่พอขับเข้ามาในกรุงเทพเหมือนเดิม
อืม
กลับมาเหมือนเดิมนะคะแล้วเขตที่พี่เต๋าอยู่เป็นเขตที่มี PM 2.5 อันดับ 1ใช่
คลองสามวาไง อืมใช่ใช่คลองสามวา
คลองสามวา
เมื่อวานเนี่ยดูข่าวคนป่วยจากฝุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 35%
พี่เต๋าเชื่อเพราะกูก็เป็นคนหนึ่ง
เชื่อ <laughs> พี่เผาเชื่อเลยวะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าฉันเปลี่ยนยาแก้แพ้มา4ยี่ห้อแล้วอะ
อืม
เอาไม่อยู่ยาหยอดตาก็ไม่ได้ช่วยเยี่ยกูเลย
อืม
กูขยี้จนตาแดงไปกินเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนเพื่อนบอกทำไมขอบตามึงดำกูก็ต้องแอบบอกว่าดู
อืม
Netflix แต่เปล่าหรอกกูขยี้ตากูคันตา
เออ เออ
กิน2เม็ดกินเม็ดหนึ่งไม่อยู่ต้องกิน2 เม็ดไม่รู้ใครเป็นบ้างแต่พี่เป็นหนักแล้วตอนนี้
ไม่อยู่ เออ
แล้วอีนี่ก็บอกมาสาย จะไม่มาสายได้ยังไงทีแรกกูจะลาไปหาหมอแล้วกูก็สงสารมึงกลัวมึงจัดคนเดียว
เออ อืม
กูก็เลยต้องมา
ก็จัดเสร็จแล้วค่อยไปหา
ไม่หาไม่ได้เพราะว่ามันโรงพยาบาลมันต้องนัดหมอ
อืม
ฉันไม่ได้มีผัวเป็นหมอเหมือนใครบางคนนี่
<laughs> อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
เขารันก็บอกว่ามึงซี่กับหมอจริงหรือเปล่า
<laughs> ซีที่ไหนอีกอะ
หมอปลา
หมอปลาอุ้ยหมอปลาเหรอเนี่ยไม่
ไม่ใช่หมอปลาที่เป็นข่าวนะ
หมอปลาอะไรอะ
หมอปลาทอง
อ๋อหมอปลาทองนะ
ค่ะ
ฮะเอามาดูอีกประเด็นหนึ่งดีกว่าคุณผู้ชมครับสะเทือนอีกแล้วครับผู้ประกาศหนุ่มแม่เหล็กช่องครับย้ายด้วยค่าตัวที่บอกว่าสูงปรี๊ดเลยทีเดียวนะครับ
ดีใจด้วยค่ะ
เมาส์สนั่นกันเลยครับจากเพจชื่อดังอย่างอีซอขยี้ข่าว2ครับออกมาเปิดประเด็นร้อนแรงว่าผู้ประกาศข่าว
อีแลนมึงดูที่ไอติมที่อีโอบอกว่ากินได้อ่ะ
หนุ่มลูกรักนะครับ
มึงดูหน่อยที่แม่ส่งไปให้แล้ว
ที่ถือได้ว่าเป็นแม่เหล็กของช่องนะฮะย้ายไปอยู่ช่องใหม่ด้วยข้อเสนอดีๆบอกว่าช่วงเวลาออกอากาศก็ดีและก็ดีลค่าตัวจบกันที่แบบสูงปรี๊ดกันเลยทีเดียวท่ามกลางคอมเมนต์กันสนั่นนะครับบอกว่าแว็บแรกเนี่ยอุ้ยทันทีเลยในหัวเนี่ยมีแต่เฮียหนุ่มกรรชัยบางคนบอกว่า ปกติค่ะย้ายที่ใหม่ก็ต้องได้ที่ดีกว่าเดิมเงินเยอะกว่าเดิมถ้างานจะย้ายทำไมล่ะจ๊ะนะฮะบางคนว่าน้องน้ำแข็งย้ายตามไปแล้วด้วยนะครับ
น้องน้ำแข็งใครวะ
ใครวะน้องน้ำแข็ง ไอซ์เหรอไอซ์น้องน้ำแข็งคือไอซ์ แล้วก็ผู้ประกาศข่าวนึกได้แค่พี่หนุ่มคนเดียวจริงๆนะครับบางคนบอกว่าทางเพจได้มีการเผยใต้โพสต์บอกว่าก่อนอะไรวะก่อนจะบางทีพี่ๆต้องแกล้งโง่กันบ้างนะคะก่อนจะแบบว่าโพสต์อะไรต่างเม้นอะไรต่างๆเนี่ยมึงจะมาฉลาดกว่าแอดมินไม่ได้ เดี๋ยวโมโหลบโพสต์เลยนะฮะหน้าที่ทุกคนคือเอ๊ะอุ๊ยอะไรคะนี่
เรื่องของมึงมึงจะโพสต์อะไรก็เรื่องของมึงไปเถอะ ผู้ประกาศข่าวนี้เขาสนใจหรอก
ทำไมอ่ะ
เขาสนใจแต่พระเอกนางเอก
อ้าว ขนาดคุณพุทธาย้ายยังมีคนสนใจเลย
ไม่อะ
ถ้าพี่หนุ่มกรรชัยย้ายก็มีคนสนใจไหม
เขาก็บอกไปเถอะ
<laughs> อย่างถ้าพี่หยุดย้ายเนี่ยมันก็จะมีคนสนใจแหม
คนเราเนี่ยสร้างอันนี้ไม่ได้ว่านะคะเราก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังบางทีเขาอยู่อีกช่องหนึ่งเขาดังที่ผายไวป่วงแต่พอเขาไปช่องใหม่อาจจะดังมากกว่าเดิมก็ได้หรืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้มันก็เห็นกันมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว
ครับ
มันยุ่นอยู่กับดวงด้วยค่ะ
จังหวะจากโคนมันเนาะ
ใช่ค่ะนะคะ
มันจะไปดีมันก็ดีไปแบบว่าตุบตับมาหายไปเลย
หายไปเลยก็เยอะนะคะ
หายไปเลยเงียบกริบก็มี
หายไปเลยก็เยอะนะคะเมื่อก่อนอยู่ช่องนี้เป็นดาวเลยนะคะพอไปอยู่อีกช่องหนึ่งอ่ะ ก็คือเพื่อนพี่เต๋าเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดัง สมัยก่อนเนี่ยทำงานอยู่อีกช่องหนึ่ง ก็ถือว่าดังระดับหนึ่ง พอต้องย้ายไปอยู่อีกช่องหนึ่ง ซึ่งเป็นช่องทีวีดิจิตอล ทุกวันนี้ไม่มีใครพูดถึงเลย จากเนี้ย จากช่องนี้นะ เนี่ยดัง พอไปช่องนี้ปั๊บกริบ
ใครอ่ะ
ไม่เอ่ยชื่อเลยเหรอ
ไม่เขียนใช่ไหมผมน่าจะรู้
เดี๋ยวบอกหลังเบรก
แต่ผมน่าจะรู้จักนะ น่าจะรู้จัก
น่าจะรู้จักหรือน่าจะเคยได้
เขาชื่อคนนี้ปะ ถ้าเขียนชื่อผิดไม่รู้นะที่เขาอ่านจะอ่านแบบนี้ปะมีแบบนี้ไหมไม่มีใช่ไหม
ชื่ออะไรนะ
ที่เขาชื่อแบบนี้เขาอะไรสักอย่างที่ต่อท้ายใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม โอไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้ถามว่าคนนั้นน่ะ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค
ผู้ชาย
ก็ผู้ชาย
เขาย้ายเมื่อก่อนเขาอยู่ช่องนี้
อ่า
ก็ดัง
อ่า
พอมาช่องนี้ความดังลงมาครึ่งหนึ่ง
อ่า
แล้วย้ายไปอยู่ช่องนี้จบแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าพี่เต๋า
อ่า
ช่องบางช่องมันมีดาวหลายดวง
ไปแทรกยาก
มันแทรกยาก
อืม
มันแทรกยาก พอมันมีดาวหลายดวงเสร็จปั๊บเนี่ย แล้วอ๋อไปอยู่นี่มาไปอยู่ก่อนจะไปอยู่นี่ไปอยู่ไปก่อนจะไปอยู่นี้ไปนี่มาก่อน
อืม
อันนี้ก็ไม่ดังแล้ว
อืม อืม
แล้วย้ายเพราะไปย้ายมาอยู่ตรงนี้หนักกว่าเดิม
อืม
เขาบอกเลยมันมีดาวของเขาอยู่แล้วไง
อืม
พอมันมีดาวแล้วเราก็เป็น character เราอย่างเงี้ยพอเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็แทรกยาก
อืม
มันก็ไม่ดัง
เหมือนนี่ไงคนนี้ เนี่ย คนเนี้ย ที่จากเนี่ย
ใช่เงียบเลย
ไปเนี่ยกิบเลย
กิบเลย
อืม
กิบเลย
ตอนที่อยู่เนี่ยโคตรดัง
ดัง
ดังชิบหาย
ทุกวันนี้ไม่มีใครพูดถึงเลย
อืม
กิบเลย กิบแปลว่าเงียบ เงียบกิบ
เออ
นะคะ
ตามสภาพ
จริงๆนะพี่บอกเลยใช่เงินได้เยอะกว่าแต่ความดังไม่ได้ตามมา
อืม
ความดังอยู่ตรงเก้าอี้อันเก่า
อืม
ความดังอยู่ตรงเก้าอี้อันเก่า
คนไม่ตาม
คนไม่ตาม
คนชอบเรา
คนไม่ตาม
พอตอนอยู่ช่องนี้แต่พอเราย้ายไปเขาก็ยังยึดติดกับช่อง
มันไปเจอดาวอีกหลายดวงเขาจะบอกเลยว่าปัญหาของผู้ประกาศคือมันไปเจอดาวของที่เก่าอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
แล้วพอประกบคู่หรือจัดผังไม่ดีเวลาไม่ได้
อืม
จบจริงๆนะคะอ่ะหมดหรือยัง
ครับ เดี๋ยวพักเบรกก่อนดีกว่านะครับในช่วงนี้
ฝากไว้ด้วยนะคะ SS Coffee Plus นะคุณผู้ชมนะคะซอยโปรตีนเนียนนุ่มนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช้ความหวานจากน้ำตาลใช้หญ้าหวานนะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่นึงก่อนค่ะ
อืม ครับก็นี่เลยครับโปรนะบอกโปรกันสิจะรีบพักไหม
กูคันตา
โปรวันนี้นะครับ1กล่อง15ซองครับราคากล่องละ350 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยกับ SS Coffee Plus นะคุณผู้ชมสนใจรีบสั่งเลยนะซื้อ3กล่องแถมฟรีอีก1กล่องราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจก็โทรได้เลยครับ0957184624หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
อ่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ